วันอาทิตย์ที่ 14 นี้ทุกคนอย่าลืมไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันนะคะทุกคน เพื่ออนาคตที่ดีของตัวเราและลูกหลานนะคะ และครอบครัวนะคะ คิดทบทวนกันให้ดีๆนะคะ ว่าจะเลือกใคร เลือกใครค่ะเพื่อเลือกไก่อบ ไก่ <laughs> อ่ะยืน คิดทบทวนให้ดีๆแม่นับนะอ่ะพาเพลินเก่งมากพาเพลินเก่งอ่ะเก่งนี่ เก่งค่ะให้แม่หมุนหน่อยได้ไหมเก่งโอ้ยนะทุย เซ็ต action ยิ้มหวานก่อนยิ้มก่อนยิ้มก่อนยิ้มยิ้มยิ้ม ยิ้มก่อนอันนี้หน้างอนิดนึงเพราะว่าแม่ปลุกขึ้นมา อ่ะเดี๋ยวแม่หมุนนะแม่หมุนดูหน่อยนะ แม่หมุนหน่อยนะคะแม่หมุนหน่อยนะคะโอ้ยเก่งชัดไว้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  ชัดไว้ชัดไว้ โอเค เก่งมากพาเพลินเก่งที่สุดเลย โอเค พาเพลินไปเอาน้องส้มมาให้แม่หน่อยเร็วเร็วเลยตะกร้าเร็วเร็วเอามาหนึ่งอันนะเอามาหนึ่งอันนะอันไหนก็ได้อันไหนก็ได้คาบมาให้แม่หนึ่งอันหยิบมาเลย หยิบมาเลยหยิบมาหยิบมาให้แม่หนึ่งอัน yes yes เก่งมากโอเค โอเคเก่งค่ะ คัดแล้วต้องไงคัดแล้วต้องสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะได้รางวัลนะคะเดี๋ยวหยิบให้นะคะ โอเค อย่าลืมนะคะ14 พฤษภาคม 2566 นี้อย่าลืมไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงนะคะเพื่ออนาคตที่ดีของพวกเราและลูกหลานนะคะ